พ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าน่ะต้องเข้ามาเบิ่งเด้อนี่มาเบิ่งไอ้คลิปเต็มเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะคักบ่พุ่นน่ะเลิศบ่ ต้องเข้ามาเบิ่งคลิปเต็มๆเด้อจ้าเด้อสุดยอดอีหลีโพดโพบักม่วบักแตงมึงแต่ละยอดนี่โอ้ยเจ้าพระจัดเต็มอีหลีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ไอ้สหาบ่หมู่บ่คุยนี่เบิ่งแน่นี่พุ่นน่ะ เอ้ยสุดยอดป่ะจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเจอนางงามของเราจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ขนาดทะเลจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเลยจ้า ไม่ต้อง ลีลามากไม่พุ่นก่อนลิงจุตนาพุ่นมาตัดกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเลยขาชอบตัดจ้า เป็นจังใดจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ก่อบักใหญ่บักเต <laughs> มาตัดกันเลยจ้ามาตัดกันเลย สวยงามขนาดเฮ้ย โอ้ย ยอดงามขนาดต้นอวบขนาด ตัดเลยจ้ะ ต้องลีลามากมายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สำหรับคนที่ชอบตัดพ่อแม่พี่น้องโอ้ นี่ก็ขึ้นมานำโอ้ยกรอบขนาดพ่อแม่พี่น้อง ปาดพุ่นอ่ะ อือหือ สุดยอดแล้วจ้ะโอ้โห ยอดแรกของเราลงไป แต่โอ้ยอันนี้ใบอ่อนใบแก่นั่นแล้วมาเอา มาเอากอพี่ ขึ้นมาไหมละ ขึ้นมาหาเอียจอยมาจ้า อืมเอาหอดใบแก่เพิ่นขึ้นมาบ่ทัน อืม ออกยังหน่อยนะ โอ้ย ขอหอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะจ้ะแต่หอดใบแก่เพิ่นขึ้นมา เอาออกไปซะขอโทษขออภัย พุ่นน่ะสุดยอดเลยจ้ะ มาหาสองยอดของเรา อันนี้เอาไว้ซะ ใบแก่ขอโทษด้วยจ้ะเด้อพุ่น อันนี้ก็หัก โอ้ยหักสองยอดพุ่นนะ อืมไปจ้ะเอาตัดก่อต่อไปเลยเฮา พุ่นเป็นจังใจพ่อแม่พี่น้อง อืม ใช่ย่อยใช่ย่อยทีละนี่ ตัดเลยจ้ะตัดเลย อืมอืม ตัดเลยจ้ะตัดเลย ใส่กระตาลงไป อืม สองยอด ลงไปในกระตาใหญ่ ยอดนี้จ้ะ ยอดนี้ก็จะเอา อืม นั่น เป็นได้ไปหาต่อจ้ะพุ่นก่อนนี้อยู่ต่อหน้าพุ่น โอ้ยเบิ่งก่อนนี่ เบิ่งก่อนนี้พุ่นน่ะ โอ้โหสุดยอดเลย ฮะ โอ้ยอืม อืม อ้าว งาน ขึ้นมาหาเอียดซะดีๆโอ้นี่ห้อยเขาเจ้ามาตัดแล้ว แต่ว่าเฮาก็เอา อือหือ เอาคะแนนเพิ่นจ้ะ อือหือสวยซะไม่มี <laughs> เบิ่งแน่พุ่น คะแนนเพิ่นเด้นี่สุดยอดบ่พวกเจ้าว่า ไปจ้ะไปหาตัวเฮา อันนี้เอาไว้เพิ่นซะจ้ะ ไว้เพิ่นเกิดมาอีกซะเนาะ เลิศขนาด อีกกอหนึ่งโอ้โหอันนี้สีเขียวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สีเขียวจ้ะสีเขียว สีเขียวสีเขียวเอากอใหญ่ เอากอใหญ่ กอน้อยเพิ่นเอาไว้ ให้เพิ่นแตกขึ้นมาอีก อือหือ สีเขียวสวยจ้ะ พุ่นน่ะสอง กอหนึ่งหรือสองกออยู่ต่อหน้าไปเบิ่งจ้ะ อุ้ยเลิศเลิศ มึงกอนี่ โอ้ย โอ้ยเอาไว้เพิ่นแตกขึ้นมาซะเนาะจ้ะเนาะ ส่งสิแก่แล้วจ้ะเอาไว้ยอดอ่อนเพิ่นก็แตกขึ้นมาอยู่ เป็นหน่อยโพด อ่ะโอเค ปล่อยพวกเจ้าไว้ซะ <laughs> มาพี่มาสีเขียวมึงดูมันเป็นตาเอาปะนี่ เพิ่นกำลังแตกขึ้นมาจ้ะปล่อยเพิ่นไว้ ไปหาต่อจ้ะ ปาดเบิ่งก่อนี่ปาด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  <laughs> คือมาเขียวงามแท้เบิ่งดูปะ <laughs> ก่อบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีจ้ะพุ่นน่ะ สุดยอดสุดยอดก่อใหญ่คักจ้ะ หมากฝรั่ง ก่อนนี้จะเอาเด้อนี่เด้อ โอ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวจะตั้งกล้องดีกว่า เป็นจังใดพุ่นน่ะ โอ้ยก่อบักใหญ่ สีสันสวยสดงดงาม อวบอ้วนจริงๆ เอาจังใดล่ะบัดนี้ คือส่งสิตัดยากแท้เนาะ อือหือ มายอดแรกขึ้นมาดู ปาดยอดแรกของเราจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตัดลงคักโพด ยอดแรกของเราออกไป มา ตัดลงใส่แล้วบ่ถือถือก้อนหิน ถือก้อนหิน โอ้ยได้สิบ่ได้กิน อืม โอ้โหเบิ่งแหน่พุ่น หวาย อวบดีขนาด อันนี้ต้องตัดจังสี่จ้ะบ่ซั่นบ่ได้ อือหือ แม่พี่น้องเอ้ย พูดอะ เป็นจั่งใดพวกเจ้าว่า สามยอดผ่านไป อุ้ยลมกินเบาหลาย ลมเข้าปากเข้าท้อง อื้อหือฟังเสียง ต้องเอาออกอันนี้กอนี่ออกซะก่อน ว่าซั่นมันโดนกันจ้ะ อื้อหือ พู้นน่ะโอ้น้ำออกน้ำแตกไหว น้ำแตกจะน้ำแตก อวบคักหลายแล้วเดี๋ยวอุ่มหลุ่มอยู่โอ้ย ใบเอเอกอเก่ากอน้อยเพิ่น เอาตัดออกพ่อแม่พี่น้องมันเป็นใบแก่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ อืมอืม เป็นจั่งใดจ้ะมาเบิ่งกันเลย ปาด สมันเลิศแท้พุ่นน่ะ โอ้ย คักบ่พวกเจ้าว่า คักบ่จ้ะพุ่นน่ะ คักบ่พุ่นน่ะ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ งามขนาดยอดใหญ่ขนาดพ่อแม่พี่น้องอวบดีขนาดเนาะจ้ะเนาะ อือสุดเลิศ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  โอ้โหเป็นที่ภาคภูมิใจจ้ะสุดยอดอีหลี เอาใจคนชอบตัดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไว้ เอาใจคนชอบตัดเก็บขึ้นมาใส่กระตาค่ะ ไปหาตัวเฮา สุดยอดบ่พุ่นน่ะ เดี๋ยวไว้นี่เพิ่นแตกซะนี่ ไปหาตัวจ้ะ วัดก่อนี่แห่งอลังการพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อบักใหญ่บักเตปาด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  โอ้ย พูดอ่ะ โอ้ยสีเขียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ ปาดเขาทาแท้ คือเลิศแท้ สุดยอดอีหลีจ้ะ หามุมตั้งกล้องก่อนได้จ้ะเด้อโอ้โหสุดยอดพูดอ่ะ เขียวใหญ่งามขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศอีหลีอุ้ยเดี๋ยวขอลูกงามๆเพิ่นจักบาทกันนะสัเบิ่งเบิ่งเพิ่นในกระตาจอยนี่กัน ยอดใหญ่ๆนี่ก็งามคักเด้อนี่ เอาขึ้นมาอวดใส่กันก็เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอดอีหลี โอ้โหพูดอ่ะ อู้ยสุดยอดอีหลี คักขนาดนี้เดี๋ยวนี้เว้ยเลิศ มามามาลงมือตัดเลยจอยสิตั้งกล้องเด้อ <laughs> ตัดขึ้นมาแล้วลืมพ่อแม่พี่น้อง พูดอ่ะโอ้ยพูดอ่ะ ยอดหน้าเดียวเลย สุดยอดเลยว่าเพิ่น เลิศขนาดว่ะ เลิศบ่พุ่นน่ะเลิศบ่ ป๊าดติโต โอ้ข้อยคือฟินแต่กอนี่แหม ข้อยคือฟินแท้สีเขียวงามเด่น เลิศเลออลังการ อืม ป๊าดพุ่นน่ะ สุดยอดบ่ ยอดบ่สุดยอดบ่ ยอดบ่แต่ละยอดนี่สุดบ่พุ่นน่ะ หอมขนาด หอมขนาดอีหลี คันบ่ตัดนี่บ่แม่นจอยแล้วนี่ พุ่นน่ะ ถ้าไม่ตัดไม่ใช่จอยนะจ๊ะ เพราะจอยกลัวไม่ได้ตัดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ถ้าไม่ตัดไม่ใช่จอยจ้ะ เพราะว่าคอยชอบตัด อันนี้กอเล็กๆนี่เอาไว้สักก่อนจ้ะเพิ่นแตกขึ้นมาอีกก่อนนี่เขาเลือกเอาแต่ยอดอวบๆใหญ่ๆนะจ๊ะเนาะ อือหือ แตกพังกันหมดเลยเนาะสุดยอดอีหลีจ้ะอันนี้ใส่กระตากันซะ อืม อืม พูนะ พูนะ ยิ่งก็ปลูกไว้อยู่ในห้างก็บ่งามปานนี้ สุดยอดอีหลีเว้ย สุดยอดอีหลีอื้อหือ พุ่น สวยงามสดใสอวบอ้วน อ้วนคือคนตัดเลย เลิศขนาด จักสิจัดจั่งใดจั่งสิงาม ก่อมื้อกี้นี่ก็ตัดงามสุดยอดเลย โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลย อันนี้ใบแก่เพิ่นเอาออกจ้ะ เราก็เอาแต่อ่อนๆเพิ่น สุดยอด โอ้ยจะมันก็ฟีนได้อบัดนี้ จะมันก็ฟีนคักหลายเบิ่งจ้าสิจัดให้พวกเจ้าเบิ่งดีๆเด้อเป็นจังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นค่อยฟีนคักหลายพุ่นน่ะ สุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ย ขอสมาเลิศแท้มื้อนี้ เลิศแล้วเลิศแล้วจะฟีนคักสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง จะอันนี้เอาใจสุดยอดสำหรับ คนที่ชอบตัดคะน้าเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาตัดจังสะใจอีหลีโอ้ย เอาใส่กระตาไปหาต่อเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเอ้ยข่อยฟีนคักแท้ เลิศอีหลี <laughs> เอาใส่กระตาก่อนจะไปหาต่อเฮา แต่ละกอนี่พุ่นน่ะเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพูน พูนบ่ฟิน บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดแล้ว อวบขนาดยอดเพิ่นน่ะ ปาดมันกอนี่โอ้โหพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยสุดยอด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  ไปมันนี่ โอ้พุ่นฝนตกน้ำใส่พุ่นน้ำค้างใบไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง แม่มันนี่ข่อยสิเอาจังใดล่ะบัดนี้โอ้ยสุดยอดเลยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลี งามสุดยอด ปาดติโถ ใส่ดู ใส่ดูกับภาพพ่อแม่พี่น้อง ใส่ออกมาเบิ่งจักกอด้วย มันเฮาสิได้จักกอมาเบิ่งกันดู โอ้โห โอ้โหโอ้โห ปาดติโถ ปาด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  ขาตาไปอยู่ไสมาจนว่าแก่ หืม ข่อยขาไปอยู่ไสมาข่อยคือบ่มาเอาเจ้า แน่พุ่นน่ะ อยู่ไสมา ข่อยไปขามโคกอยู่ไสมาจนว่าเฒ่าว่าแก่ อือหือ จนว่า โอ้โห มันคักแท้ พวกเจ้าฝรั่งก็เฝ้าอยู่ซื่อๆบ่รู้จักเก็บกินจนว่าเฒ่า ข่อยก็คาเฮ็ดงานอยู่ อือ เอาแต่ยอด อ่อนๆเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเอาตักกล้อง แต่ยอดอ่อนๆเพิ่น โอ้ย อือหือ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆมันก็ได้จ้ะ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เลิศอีหลีพุ่นน่ะ จนว่าเฒ่าจนว่าแก่แต่ว่าใบ มันแบบว่ามันบ่เป็นกอ ที่แบบเป็นยอดที่จอยมักตัดเห็นไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จอยก็เลยเลือกตัดเอาแต่ยอดแบบนี้อ่อนๆเพิ่น พุ่นน่ะ สุดยอดเลย อืม อืม สุดยอดบ่นี่ หักเอาจากใบอ่อนเพิ่น อือนู่นไป พอแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ๊ยเอายอดอ่อนมันก่อนอืมอืม อืมอืม นี่นี่ยอดอ่อนยอดอ่อนๆอวบๆใหญ่ๆนี่ต้องเอาเด้อจ้ะพุ่นน่ะ ใบซื่อๆเด้นี่บ่แม่นยอดใบเว้าผิดใบจ้ะ ใบเพิ่นนี่ พุ่นน่ะสุดยอดบ่พุ่นน่ะ เฮ้ย แค่นี้ก็เลิศแล้วจ้า สุดยอดอีหลีไปหาทอ อันนี้ กำลังออกดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องกำลังจะออกดอกพุ่นน่ะ โอ้ย บ่มีไผมาสนใจเจ้าจนว่า อันนี้แล้วพุ่นน่ะ ปล่อยเพิ่นไว้ซะนี่ อันนี้จอยจะบ่ตัดจ้ะ ปล่อยเพิ่นไว้ซะเนาะ มันแตกกิ่งแตก ก้านสวยๆงามๆไปเท่าแนวเพิ่นอันนี้เป็นดอกแล้วจ้ะ ป๊าดจะมันข่อย สมาพ่อเจ้าคักแท้ พุดะ โอ้น่ะพุดะพุดะเบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุดะ อันนี้จะเอาเด้อนี่มันงามนี่ จะเอาเด้อจ้ะเด้อ พุดะโอ้ย ปาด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  โอ้อีต้นกระตาจ้ะเนาะบัดนี้เนาะ ขอบักใหญ่ยักษ์ใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุดะ สวยงามบ่จ้า ว้าย ข่อยเอาเด้ออันนี้เพราะว่าก่อนนั้นข่อยเอาไปพวกเจ้าออกแนวแล้ว ตัดเอาตรงนี้แล้วจ้ะ อืมหืมอันนี้จะเอาจ้ะ บอกเลยว่าจะเอา อันนี้ก็จะเอาจ้ะ อันนี้ก็จะเอา โอ้โหสุดยอดอีหลี <coughs> อันนี้จะเอา โอ้ย อันนั้น พี่อยู่ข้างล่างพี่ หล่อสะเกียงก่อเลย ผุนกำลังแตกขึ้นมาเต็มอยู่จ้ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ จะตัดให้เขาแตกจ้า อืมหืม จะแม่นค่อยฟีนหลาย ผุนนะ <laughs> โอ้ย กระตาข่อยบ่มีหมองใส่แล้ว อืมหืม โลสเตียนเลยไหมฉัน อ้าวตำกล่องฉัน สุดยอดบ่พุ่นนะ ว้าย สมาเลิศแท้เลิศอีหลีนะจ๊ะเนาะ <laughs> สุดยอดอีหลีเว้ย เป็นได ข่อยพาพวกเจ้าน่ะจัดคักบ่สุดยอดบ่พุ่นน่ะ อื้อเลิศขนาด ยอดบักใหญ่บักอวบเลย สุดยอดอีหลี <laughs> แน่จ้ะ ยอดอวบอ่อนขนาด <laughs> ก่อยุทธนาเลยก็งามคักงามเนี่ยจักสิมีปัญญาเอาไปบ่นี่ อ๊าดก่อนี่แห่งอลังการอีหลีพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ป๊าด อลังการคักจ้ะอันนี้คือจะบ่เอาเพิ่นดอกพุ่นน่ะป๊าด โอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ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 ป๊าด โอ้สุดยอดอีหลี โอ้ย นี่สิตัดอันข้างในมาให้เบิ่งนี่บ่เอาบ่ได้นี่ งามปานนี้ บ่เอาบ่ได้ โอ้โหอ่อนขนาด อ่อนอ่อนเบิ่งสิดึงขึ้นมาให้พวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ปาดติโถโอ้สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด ปาด <laughs> มาคักแท้เบิ่งเพิ่นใบเพิ่นพุ่นน่ะ ปาดปาด เบิ่งนี่ นี่ พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีเว้ย อุ้ยอดใจได้บ่นอนี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้ะเบิ่งข้างๆก่อน พุ่นน่ะสุดยอดอีหลีพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันบ่แม่นของข่อยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ กอบักใหญ่นึง โอ้ย มันอลังการจ้ะเธอ ปาด ปาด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  โอ้ย มึงสิตัดขึ้นมาให้เบิ่งกันพวกเจ้าว่าบ่เสียข่อยน่ะ มาเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพูดอ่ะ ปาด โอ้ย <laughs> ตายแล้วข่อย ของตายเอ้า อืมมาซะเอาขึ้นมาซั่นโอ้เสียดายอันนี้เป็นดอกมันเป็นดอกโอ้ โห ปาดติโถ สุดยอดอีหลี อลังการมากเลยกอนี่ อลังการอีหลีจ้ะ สุดยอดเลย สุดยอด ปาดไปเพิ่นแหม เปียดกันขึ้นกันออกพุ่นน่ะ จนเอ้าหักเคาะบัดหนึ่งเลยบ่ทันได้ตัดซ้ำ เปาะบัดหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยตาย อันต้องเอานี่ อือหือ อือหือ พูดน่ะ แต่ใบเพิ่นซื่อๆเด้นี่ ปาด เอาก้านอ่อนๆเพิ่นเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ก้านเพิ่นเด้นี่ อือหือ เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ปาดติโถ ผู้ใดมาปลูกไว้จ๊ะ อือหือ อือหือ โอ้ยดังโปะบัดหนึ่ง โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดอีหลีพุ่นน่ะ การเพิ่นนู่นดิ อีพุ่นน่ะ คักก็ปลูกไว้อีกโอ้โห เธอเอ้ย โอ้ยเสียดายนะจ๊ะเนาะ เฮาบ่ได้มาพ้อตอนเพิ่นขึ้นใหม่ๆแหม คือสิตัดคักกันยังว่าจอยนะ อืออืมพุ่นน่ะ ใบอ่อนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เสียดาย บ่ได้ตั้งกล้องตัดให้พวกเจ้าเบิ่งคักๆมัน โอ้ยคอฮ้อง อือหือ พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี ปาติโท ยอดคะน้ายักษ์ใหญ่ของข่อยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ คักก็ปลูกไว้บ่บัดเทื่อนี้ สุดยอดอีหลีเลิศเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ยก่อนนี้อยากได้แห้ง แต่ว่าเพิ่นเป็นดอกแล้วจะปล่อยเพิ่นซะเนาะ อยากได้เพิ่นแห้งนี่ก่อนนี่ ยอดนี่แหม ถ้าเป็นดอกแล้วปล่อยเพิ่นไว้ซะอลังการมากเลยสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอลังการอีหลีพุ่นน่ะ โอ้ยขอบอกว่าฟินคักฟินแน่ จะฮ้องปาดปาดตายอยู่ผู้เดียว เอาเข้ากระตาก่อนเนาะจ้ะเนาะ อยากเอามาโชว์ให้เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าคิดว่าจั่งใดนี่แหม ดอกเดียวยอดเดียวพ่อแม่พี่น้องจ้ะยอดเดียว สุดยอดเลยยอดเดียวอีหลีจ้ะ ใหญ่จริงๆพุ่นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะ ใจแม่นใจฟินคักหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะไอ้เหี้ยหลายไอ้เหี้ย โอ้สุดยอดอีหลีจ้ะสุดยอดอีหลี โอ้ย ตั้งแต่เก็บมาเนี่ยอันนี้ก็งามคือกันล่ะค่ะงามสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฟินคักจ้ะจะว่ามีกระตาเสร็จแล้วจะสิพาเมื่อบ้านแล้วแต่ว่า จะเห็นเอ้ยพุ่นน่ะ เดี๋ยวมื้อมื้ออื่นจังสิพามาเอาพ่อแม่พี่น้อง คือสิบ่ไหวแล้วแค่นี้เด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะสุดยอดพ่อแม่พี่น้องจ้ะอลังการงานสร้างมากเลยจ้ะพุ่น เห็นบ่พุ่นน่ะ ป๊าด สุดยอดเลยจะถ่ายเอารูปจ้ะ สุดยอดเดี๋ยวจะไปเอากระตามาให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เบิ่งกระตาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันจะความ พูดนะ พูดนะ ด <laughs> จะฟินอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องจ้าสิฮ้องก็ย้านผีหลอก <laughs> สุดยอดบ่จ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะป๊าดพวกเจ้าน่ะสะออนนำจอยคักแล้วมื้อนี้จอยน่ะจัดเต็มพาพวกเจ้าน่ะจัดเต็มอีหลีมื้อนี้สุดยอดเลยจ้ะจัดเต็ม <laughs> ฟินสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเลิศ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 คักนะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจากพ่อแม่พี่น้องจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อโผดโพบักโม่บักแตงจอยฟินสุดยอดเลยมื้อนี้พุ่นน่ะ สุดยอดเลยโผดโพอีหลีหยอดใหญ่ก็ฝ่ามือจอยอีกคู่สุดยอดเลยจ้ะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีครับเอ้ย